วัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับ แต่จะพามาลองรถนะครับ รถไม่ธรรมดาด้วยนะครับ เป็นรถระดับพรีเมียมในท้องตลาดบ้านเรานะครับ นั่นก็คือ Lexus นั่นเองนะครับผม แถมไม่ใช่รถธรรมดาเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นรถ EV ด้วย EV 100%เลย แต่ว่า Lexus ที่มาลองวันนี้เนี่ยจะมีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาคุยคนเดียวนะครับ วันนี้จะมีเซลล์จาก Lexus พระราม 9เนี่ยมาให้ความรู้กับเราด้วยครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณแท็ก Lexus นะครับ วันนี้คุณแท็กจะมาแนะนำรถ Lexus ให้กับเรานะครับผม
สวัสดีครับ ผมแท็ก Lexus กรุงเทพพระราม 9นะครับ ก็ Lexus วันนี้เรามาจัดงานครับ มี Lexus หลายรุ่นเลยครับ ก็รุ่นแรกเลยครับ ด้านนี้ครับ คุณบ๊อบบี้ครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็น Lexus ES 300h ครับ จะเป็นรถซีดาน
อืม
ก็พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยขับนุ่มนั่งสบายแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับผม เป็นรุ่นที่ผู้บริหารหลายท่านเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็นั่ง
ว้าว
แล้วก็เป็นรถประจำตำแหน่งครับ
อืม
ในส่วนรูปลักษณ์ครับก็ ตัวห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้าง สังเกตจากในเรื่องของเบาะได้ครับผมก็เบาะกว้างนั่งสบายครับ
โอ้กว้างจริง
ในส่วนของคนขับนะครับ
อืม
เช่นเดียวกันพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ มีความกว้างนั่งสบาย ในส่วนของช่วงหัวเข่าครับผม
ยาวจริง
มีพื้นที่เยอะ ตัวผมเนี่ยสูงอยู่ที่
อืม
180 นะครับ
ครับ
พื้นที่ยังเยอะ กรณีผู้บริหารนั่งตรงนี้เป็นหลักตรงนี้ไม่มีคนนั่ง เราสามารถผลักเบาะไปด้านหน้าได้ครับ
ครับ
แล้วในส่วนความพิเศษคันนี้คือสามารถ
โอ้โห
ปรับเบาะเอนได้ครับ ในรุ่นพรีเมียมครับ
ครับ
มีลมอุ่นที่เบาะ ปรับฟังก์ชันในเรื่องของเพลงเสียงต่างๆ แล้วก็มีม่านบังหลัง ที่สำคัญอุณหภูมิเราจะแยกโซนตรงนี้เป็นโซนพิเศษโซนที่ 3 ครับ ปรับอุณหภูมิแอร์เองได้ด้วยครับผม
ว้าว
โอเค เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นต่อกันครับ
ได้เลยครับ
ครับที่จะให้ไปดูกันครับถ้าใหญ่สุดครับคุณบ๊อบบี้
ครับผม
ก็จะเป็น Lexus RX 450h Plus ครับ ซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับตัวที่เป็นรุ่นท็อปสุด
อืม
คือรุ่นพรีเมียมครับ
ครับ อืม
ก็สังเกตจากกระจังหน้าได้ครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า Spindle Body ครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะปิด อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเปิด จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ของ Lexus RX โดยเฉพาะครับ
อ่า
ดูข้างในกันครับ
โอ้โห อือหือ
คุณบ๊อบบี้ลองดูจาก เบาะด้านข้างครับ สไลด์เบาะมาครับ แต่ละส่วนสังเกตได้ว่าวัสดุเบาะสองส่วน
คนละแบบกัน
เป็นวัสดุพิเศษใช่
อ๋อ
เฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้นที่จะใส่วัสดุแบบนี้
ครับ
และหนังที่เราสัมผัสตัวนี้ครับ เป็นนุ่มพิเศษ
อ
จะเป็น semi-aniline ครับ
ืม
พอนั่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีความกระชับ มีการรองรับ น้ำหนักของคนนั่งเนี่ยได้ดีครับ
ครับ
สังเกตได้ทั้งตัวคันรถเลยนะครับ
โอ้
ที่สำคัญ
คือเป็นพรีเมียมหมด
ใช่ ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมออปชันครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping ครับ ระบบ Head Up Display ครับ แสดงผลจากหน้าจอไมล์เนี่ยขึ้นมาที่กระจกให้เราได้ด้วย
อ๋อโปรเจกต์ขึ้นไปได้ด้วย
ที่สำคัญหน้าจอตรงนี้เราควบคุมจากบนพวงมาลัยด้วยระบบสัมผัสโดยที่ไม่ต้องหันมือหันสายตา
ว้าว
ลงมาตรงนี้
อืม
เราจ้องกระจกอย่างเดียว และใช้มือสัมผัสได้เลยครับ เกียร์แบบใหม่ครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ ตบซ้ายขวาเลื่อนได้ปกติหน้าจอขนาดใหญ่
อืม ใหญ่มาก
ครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกนิดนึงครับ
ได้ครับ
คุณบ๊อบบี้สังเกตตั้งแต่ที่จับนะครับ
ครับ
เปิดไม่ได้
อืม
ขยับไม่ได้ เขาจะมีปุ่มอยู่ข้างในครับปุ่มตรงนี้เล็กๆครับ
อ๋อ
ปุ๊บ เราแตะนิดนึงปุ๊บ
แต่นิดเดียว
เขาจะเด้งออก
เด้งออกเองเลย
ครับ ใช่ แล้วเราก็เปิดออกมาได้เลย
อื ม ว้าว
ครับ ในรุ่นพรีเมียม ความพิเศษคือ ตรงนี้ครับ รถ SUV ที่มีการปรับเบาะไฟฟ้าได้
อืม
ปรับเอนได้ คือเราจะนั่งตรงๆคุยกับเพื่อนก็ได้ หรือนั่งพักผ่อนแบบเอนสบายก็ได้
ครับ อืม
นี่คือความพิเศษที่สำคัญ
ใช้ปุ่มเดียว
ด้านหลังตรงกลางครับ
ครับ
เราสามารถ ปรับอุณหภูมิแอร์โซนด้านหลังได้ด้วยครับ
อืม
มีลม เบาะตรงนี้ครับ ทั้งแผง เบาะทั้งแผงครับ
เป็นลมออกมา
มีลมออกมาได้ด้วย
อือหือ
3 ระดับ
โอ
นี่คือความพิเศษของ
้
Lexus RX 450h Plus และต้องเป็นรุ่นพรีเมียมด้วยนะครับ
สุดจริง
ถ้าร้อนเรายังมีม่านแบบแมนนวล
อ๋อ
ขึ้นมาบังสายตา กันแดดให้เราได้ด้วย
โอ้เก็บเนียนมาก
กรณีคนข้างหน้าไปห้องน้ำกัน เราสามารถล็อกหรือปลดล็อกจากแถวหลัง
ด้านหลังอืม
ได้ด้วย โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันครับ
ครับผม
คันต่อไปครับก็เดี๋ยวขอพาไปดู รุ่นที่เป็นซีดานครับดีไซน์สปอร์ตกันครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์
อืม
2,500 ไฮบริดครับ คันนี้ครับขับเคลื่อนล้อหลัง
ครับ
ชื่อรุ่นว่า Lexus IS 300h อันนี้คือออปชั่น Luxury นะครับ แต่ความไม่ธรรมดาของเขาคือเขาใส่กระจังหน้า มีความดุดันมาอยู่แล้ว ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น
ครับ
ครับ ไฟหน้า Daylight รูปตัว L หรือเครื่องหมายถูก
อืม
LED ครับผม มีความโฉบเฉี่ยวครับ ในเรื่องของเส้นสายของตัวรถครับ ข้างในห้องโดยสารครับ ในเรื่องของเบาะจะมีความกระชับ โอบกระชับของคนนั่ง
โอ้เข้ารูปมาก
ใช่ครับ ให้เหมาะสมกับความเป็นสปอร์ตครับ เบาะปรับไฟฟ้าได้ เราสามารถปรับไฟฟ้าได้ตามปกติครับ
อืม แล้ว smooth มากด้วย
ใช่ครับผม ควบคุมได้ปกติ เกียร์ การทำงานที่สำคัญครับ การออกแบบของคันนี้ไม่เหมือนกับคันอื่นหนึ่งอย่างคือ สังเกตตรงนี้ มันจะเป็นการใช้นิ้วแตะครับ
โอ้
สไลด์ขึ้นลงในการปรับอุณหภูมินะครับ
เป็น Touch Bar โอ
ใน้ส่วนตรงนี้ ครับผม ส่วน feeling เนี่ยอาจจะต้องไปลองดูกันเองอีกทีหนึ่งเพราะว่าคันนี้จะมาทางสปอร์ตกับผม
ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายกันครับ
โอ้สุดยอด
ปกติขับรถไฟฟ้าไหมครับ
ยังไม่ได้ใช้เลยครับยังอยากมีอยู่สักคันเลยครับผม
ครับ โอเค
อืม
สำหรับ Lexus RZ 450e เป็นรถไฟฟ้า 100%ครับ
ครับ
แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยครับผม
อื
เดี๋ยวเชิญคุณบ๊อบบี้ด้านนี้ครับ
ม นี่ครับคันนี้เป็น EV นะครับ 100%นะครับผมเดี๋ยวให้คุณแท็กนะครับพาเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าคันนี้น่าสนใจมากๆ
ครับ
ข้างในกว้างมาก
คุณบ๊อบบี้ลองจับวัสดุดูก็ได้นะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยให้ความรู้สึกยังไง การออกแบบดีไซน์เส้นสาย ความโปร่ง หรือมิติตัวรถ เพราะว่า Lexus สังเกตได้อย่างหนึ่งคือนะครับ มิติตัวรถแต่ละส่วนแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปครับรวมไปถึง
อืม
texture ตัว trim พวกนี้ครับ ก็ไม่เหมือนกันอีก
แล้วทุกอย่างมี texture หมดเลยนะ
ใช่ครับ
สังเกตว่า วัสดุทุกอย่างนะครับเขามี texture หมดเลย
ครับผม
โอ้
หน้าจอขนาดใหญ่ครับ
ใหญ่มากครับ
การใช้งานครับก็ไม่ยากครับ เวลาเรามาใช้งานแล้วก็ดูฟังก์ชันแถบขวาเป็นหลัก
อืม
map เพลง การโทรเข้าโทรออกครับ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธ การ setting ตัวรถต่างๆครับ ก็ setting ง่าย ครับผม ขออนุญาตเป็นภาษาไทยนะครับ
ได้ครับ
อันนี้ในเรื่องของพวกตั้งค่าครับ เวลาลูกค้ามารับรถเนี่ย เราจะมีการอธิบายอีกครั้งหนึ่งก่อนส่งมอบ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมาที่การปรับแต่ง แล้วก็การแสดงผล ที่ผมได้พูดไปในรุ่น Lexus RX 450h Plus เนี่ย มี Head Up Display
ครับผมใช่ อันนี้
ในฟังก์ชันคันนี้ก็มี
คันนี้ก็มี อืม
ใช่ครับ โดยที่สำคัญเราสังเกตได้ว่านี่ครับ เราสามารถลง detail ในเรื่ององศา การวางของ
หน้าจอ
หน้าจอให้เขาแสดงผลตรงไหนบนกระจกได้ด้วย
อืม
ขึ้นลงเอียงซ้ายขวา ความสว่าง ได้หมดเลยครับ
แล้วในกลางวันมันจอมันจะสว่างไหมครับ
ถ้าเราคิดว่าไม่ถนัด ปิด
เอาปิดก็จะมาใช้ตรงนี้แทน
ปิดปุ๊บ อยู่บนนี้ครับ
อ๋ออยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวลองดูนะครับ
ว้าว
ผมสัมผัสปุ๊บเนี่ย
อืม
คือเขามี option ให้เราเลือก 2 แบบครับ คือเขาเปลี่ยนจากการแสดงผลบนหน้ากระจกเนี่ยมาอยู่บนหน้าจอ
ครับ
แต่การใช้งานด้วยนิ้วนะครับ ปลายนิ้วเนี่ยยังง่ายเหมือนเดิม สังเกตที่นิ้ว
อืม
แค่แตะแค่นี้ปุ๊บ การแสดงผลก็เปลี่ยน เวลาใช้งานก็แค่ กดถูก
อื
ลงน้ำหนักไปนิดเดียวครับ
ม ครับ
เพิ่มเสียงลดเสียง นิดเดียว เท่านี้เอง
อืม
โอเค เดี๋ยวคราวนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้งานตอนที่เราขับขี่กันก่อน ครับ โหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณนี้ครับ 5 โหมด มาตรฐานที่เรารู้จักกันอยู่แล้วคือ 3 โหมดครับ normal sport eco ทั่วไปประหยัดน้ำมัน แล้วก็เพิ่มอัตราการเร่ง ซึ่งเผาผลาญน้ำมันเยอะแต่มันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
2 โหมดครับ
ครับ
โหมดแรงเนี่ย จะ drop ทุกอย่าง ทางอัตราการเร่งพวงมาลัยแอร์ทั้งหมดครับ เพื่อให้ได้ระยะทางสูงสุด เพียงแต่แค่นี้ปุ๊บ
Rain นี่จะดีกว่า Eco อีกเหรอครับ
เนี่ย ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าในเรื่องของระยะทาง
อืม
แต่ถ้าเกิดใช้งาน Eco ยังทำงานแอร์นะครับ
อืม
แต่ตัวเนี้ย
อ๋อ Rain คือตัดแอร์เลย
ตัดแอร์แล้ว
อ๋อ
กับผม ส่วน Custom เนี่ยเราต้องเข้าไปปรับแต่งเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ
อยู่ที่เราโดยเฉพาะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยโหมดนี้จะเป็นโหมดสำหรับผู้ขับขี่ ก็คือโหมดของคุณเลย
อืม
ครับ
ดังนั้น custom นี่จะปรับได้หนึ่ง preset
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยครับ มันจะมีระบบส่งกำลัง
อ่า
เอาแบบไหน เอาแบบประหยัดแล้วกดแรงเข้าไปพวงมาลัยแบบไหน
แบบไหน ครับ
แบบสปอร์ตก็ได้ เครื่องปรับอากาศ Eco
อืม
นี่คือโหมด Custom หรือโหมดของคุณนั่นเอง
โอ้
ครับผม
สุดยอดมาก อันนี้ชอบเลย
โอเคนะครับ เมื่อกี้เรามาที่โหมดระบบช่วยพวกนี้คือระบบเซ็นเซอร์
ครับ
support ตัวเรา กรณีเราปิดปุ๊บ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 บนหน้าจอเนี้ยจะหายไปหมดเลย จะเป็นสีดำ
ครับ
หน้าจอตัวนี้ก็จะขึ้นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเต็มไปหมด
ครับผม
ครับผม ซึ่งจะมีขึ้นโชว์ว่าเราปิดส่วนไหนตัวไหนไม่ปลอดภัยขึ้นเป็นไฟสีส้ม
อืม
ซึ่งเตือน warning แต่ถ้าเกิดเราจะเปิดก็แตะแค่นี้เลยครับ เซ็นเซอร์ทุกอย่างก็จะกลับมาทำงานปกติ
ก็จะไปขึ้นเตือนบนหน้าจอ
ใช่ครับ
อืม
และคันนี้มีระบบความปลอดภัยครบครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนออกนอกเลนครับผม แจ้งเตือนขณะถอยจอด
อ่า ถ้ามีของ
ตัวเนี้ย สามตัวเนี้ย
ครับ
มันจะสำคัญตอนที่เรากำลังถอยแล้วจะเจอคน
อืม
ซึ่งตัวนี้เขาจะโชว์พวกระยะห่างว่าอีกไกลแค่ไหน ส่วนตัวนี้ส่วนจะเจอตอนรปภ.มาโบก
อ่า <laughs> ใช่ครับ นึกออกเลยครับ
เราพอมาโบกใกล้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมันใกล้มากไม่ปลอดภัยอาจจะชนเขาเนี่ยเขาจะแบบกึกกึก
อ่า
รถเบรก auto เลย
ออโต้เลย
ครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามมาเลยกัน
ครับผม
ในเรื่องของวิธีการเข้าเกียร์ครับเข้าเกียร์จะอยู่ด้านล่างครับ
ครับ อืม
ตัวนี้วงกลมรูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนไปจากเกียร์ปกติ
แปลกมาก อืม
ครับผม วิธีการหมุนธรรมดาไม่ได้ครับ เขามีระบบ safety ให้เรา
อืม อ่า
หมุนไม่ไป
ครับ
เราต้องเหยียบเบรกไว้ก่อนนะครับ
อ๋อ
กดลงไป ก็คือคำว่า push
ครับ
เป็น N เราค่อยหมุนเป็น D
อืม
นี่คือการเข้าเกียร์ของเขา
โอ้แปลกมาก
เพราะบางทีเนี่ยมือเราไปโดนเฉยๆใช่
มือไปโดน หรือหยิบแก้วน้ำไปโดน อ่า
ใช่ นี่คือระบบ safety ของเขา
โอ้
เราก็สามารถกดปุ๊บ หรือถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ P กดแค่นี้ครับ
ครับ อ๋อเกียร์พีนี่โดนได้เลย
โดนได้เลยครับ
ครับ
แต่ก็เรียบๆครับ
มันไม่เป็นปุ่มที่นูนออกมาไปโดนได้ง่ายอยู่แล้ว
ถ้าไม่ตั้งใจ ใช่ครับ
โอ้
อ่ะโอเค ตอนนี้เราเข้าเกียร์ D เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันดูนะครับ
ครับ
ก็ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วอะครับ ถ้ารถไฟฟ้าเนี่ย มันจะเหมาะนะครับ กับคนที่แบบ ประหยัดน้ำมันชอบเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วก็สมมุติถ้าเกิดชีวิตประจำวันเนี่ย Lexus จะมี Lexus รถไฟฟ้าคันเนี้ย RC เนี่ยครับ
ครับผม
มีจุดเด่นหนึ่งอย่างคือ feeling การขับ
อืม
นี่คือการเร่งปกติของแท็ก นี่คือแท็กเร่ง ขออนุญาตเดี๋ยวจะปล่อยคันเร่งนะครับ
นี่ นี่เร่งแล้วเหรอครับ มันไม่กระชากเลยนะ
เราใช้แบบความเป็นธรรมชาติในการขับขี่ครับ
อืม
เราวิ่งแบบธรรมดาอย่างนี้ก็ได้
ครับ
นี่คือเร่งธรรมดา แต่ตอนถอนเท้า เขาก็ไม่หน่วง
ไม่หน่วง ไม่จึ้ง ไม่จึ๊ก
ใช่
อ่า
เขายังปล่อยให้รถเราไหลได้ ด้วยความเร็ว ขออนุญาตดูใกล้ๆนะครับ
ครับผม
ถ้าคนใช้งานเนี่ยก็จะมองหน้าไมล์เลขไมล์รถเยอะไหม
ครับ
อย่างตอนนี้ผมเร่งขึ้นมา ค่อยๆเร่ง แล้วถอนคันเร่งปุ๊บ เนี่ยครับ 26
มันยังคงเท่าเดิม
ใช่ครับ เขายังเลี้ยงคันเร่งให้เราอยู่
อืม ไม่ drop ลงทันที
ใช่ครับ ทำให้คนที่นั่งไปกับเราอะครับ ก็สบายขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยจะเมารถหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าใช่ใช่อ๋อ
คือ เป็นธรรมชาติได้ในเรื่องของอัตราการเร่งครับ
ครับ
ในส่วนของ คนที่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือ
ครับ
อย่างผมเนี่ยสมมติว่าผมตากผ้าไว้อยู่ที่บ้าน
ครับผม
แล้วก็รถเนี่ยเขา สตาร์ทรถมีควัน
อืม
เหม็นควัน
อ่า
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บเนี่ย มันจะตัดเรื่องควันออกไปได้เลยครับคุณบ๊อบบี้
ครับ ว้าว
ใช่ ก่อนเข้าบ้านหรือว่าออกจากบ้านเนี่ยก็จะไม่มีเรื่องควันเลยครับ
อืม
ที่สำคัญสมมติครอบครัวไหนครับที่มีลูก ต้องไปรับที่โรงเรียนนะครับ
ครับ
สำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีหนึ่งส่วน ที่เราสามารถอยู่บนรถ สตาร์ทรถ รอบุตรหลานจากโรงเรียนได้
อ่า
เพราะว่าตัวรถอะครับ เขาไม่มีควัน
มันไม่มีควันเราสามารถเปิดแอร์ได้ตลอด ยาวไปเลย
เราสามารถ ใช่เราสามารถสตาร์ทรถได้ครับ
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งจุดที่เลือกไปใช้กัน
อืม ที่ EV เหนือกว่าด้วย
ที่ EV เหนือกว่าที่เขามีแต่รถที่เป็นสันดาปเนี่ยจะไม่มีในส่วนนี้
อืม ครับ ทำไม่ได้เลยล่ะ
ใช่ครับ
ครับ ระยะทางล่ะครับ
ระยะทางใช่ไหมครับ
อืม
คันนี้จะเป็นรถที่วิ่งได้อยู่ที่ 470 กิโล
อ
ครับผืมจากค่าเฉลี่ยของโรงงานนะครับ
ม ครับ
ส่วนการใช้งานจริงเนี่ยครับก็ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเท้า
น้ำหนักเท้า
ของแต่ละท่าน
อืม
ซึ่งค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 350 กิโลเมตร
ครับ
แต่โดยทั่วไปพื้นฐานที่ผมลองสอบถามมาเนี่ยก็อยู่ที่ 350 ไม่เกิน 400 กิโลเมตรครับ
อ่า
ในเรื่องของแรง
ครับ
ถ้าพูดถึงความเหมาะสมการใช้งานจริงๆอะครับ ถ้า ขับรถในกรุงเทพ
ชานเมืองได้
ปริมณฑลชานเมืองเนี่ยโอเค
โอเค
วันหนึ่งสักไม่เกิน 300 กิโลเมตรเนี่ยหรือ 300 นิดๆเนี่ย
ครับ
สบายครับ
อืม
ข้อดีของรถไฟฟ้าอีกหนึ่งอย่างคือ เวลาเราเติมพลังงานเนี่ย
อืม
เติมที่บ้านได้เลยครับ
อ๋อ
พอมาถึงที่บ้านปุ๊บเนี่ยเราเสียบปลั๊กชาร์จไว้
ครับ
ชาร์จปุ๊บเรามีแอปพลิเคชันใช่ไหมครับของตัวบอกนั้น
ครับ อืม
เรากำหนดค่าเวลาไว้ได้เลยครับที่เราอยากจะให้เขา เริ่มชาร์จและสิ้นสุด
ครับ
เสียบทิ้งไว้ครับข้ามคืนตื่นเช้ามาถอดปลั๊ก แล้วก็ขับรถไปต่อได้เลย
อืม
เราก็จะไม่ต้องไปแวะชาร์จตามปั๊มรอคิวต่างๆอะไรพวกนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะหายไปได้เลยครับ
ก็ในแง่ของการใช้งานประจำวันคือมันสอดคล้องกับ
ใช่
ชีวิตมาก
ใช่ครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของลูกค้า
ครับ
ที่เป็นผู้ใช้งานรถอีกทีหนึ่งครับ
อ่าฮะ แล้วอย่างนี้ถ้าใช้งานสัก2 วันเราก็ต้องวางแผนเรื่องของจุดชาร์จละ
ก็มีครับ
ใช่ไหมอ่า
แต่อย่างบางท่านเนี่ย บางทีเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ย วิ่งระยะทางจากบ้านไปถึงที่ทำงานเนี่ย
อืม
รอบไปก็10กิโล
ครับอ่าถูก
กลับก็20กิโลเนี่ยครับวันหนึ่งก็ประมาณแค่20กิโล
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด300แบต300สัก300ก็
เหลือเหลือ
ผมว่าก็เหลือ
<laughs> เรียกว่าเหลือเหลือ
ใช่ครับ
อาจจะอยู่ได้สักแบบ5 วันจันทร์ถึงศุกร์ได้พอได้เลย
ใช่ครับบางทีก็เป็นอาทิตย์ครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ <laughs> ถ้ายังไงจริงๆก็ลองมาขับกันดูก่อนครับผมว่าส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของ
ครับ อืม
feeling ตอนที่ขึ้นมานั่งบนรถครับ ว่าพอมาลองนั่งรถจริงแล้วเนี่ย
อืม
วัสดุคุณภาพของ Lexus เนี่ยมันยังคงเดิมไหม
ครับ
สไตล์ของ Lexus ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยแตกต่าง จากรถน้ำมัน
อืม
ยังไงหรือเปล่า ครับ
แล้วนอกจากลองแล้วเนี่ยยังมีโปรอะไร
<laughs> ครับ
มั้งไหมครับ
สำหรับโปรโมชั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษของลูกค้าที่ใช้บัตรเครดิตของ ktc ครับ
อืม
ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยขอแค่ท่านใช้บัตร เครดิตเนี่ย มาชำระค่ารถ Lexus RC คันนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงินจองหรือเงินดาวน์
อืม
ได้หมดเลยครับ1บาทได้1 point ครับ
1 บาทได้1 point
สูงสุดได้ถึง1ล้าน point ครับ
1 ล้าน point
ครับผมและสิทธิพิเศษนี้มีแค่ Lexus กรุงเทพตรงพระราม 9 เท่านั้นนะครับ
อืมศูนย์อยู่ตรงทางตรงไหนนะครับ
อยู่ซอยเพชรพระรามครับ
เพชรพระรามอ๋อ
ใช่ครับ ก็ถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผมให้อาจจะรบกวนฝากคุณบ๊อบบี้แปะลิงก์ location ไว้ให้นะครับ
ได้ครับผม
หรือไม่ก็เดี๋ยวติดต่อ ผ่านมาใน inbox หรือแชทก็ได้ครับผม
เดี๋ยวลิงก์น่าจะอยู่ตรงใต้วิดีโอนี้เลยครับยังไงลองเข้าไปดูกันได้
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวสำหรับเงื่อนไขเนี่ยครับว่าต้องจองเมื่อไหร่หรือสิ้นสุดเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวระบุให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า ครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้วิดีโอเหมือนกัน
โอเคครับ
อ่า ครับ แต่รวมๆคือมันนุ่มสบายมากนะคือผม่รู้สึกว่า
ใช
มัน smooth มากเลยอะ
ครับ
ในมุมของคนนั่งนะ ในมุมของคนนั่งคือคุณลองนึกดูนะว่าสมมติว่าอ่ะสมมตินะว่าเวลาเราซื้อรถอะเราไม่ได้เผื่อในมุมของคนขับอย่างเดียวไงบางทีถ้ามีครอบครัวมีพ่อมีแม่ มีภรรยาโดยเฉพาะภรรยานะครับมีลูกอะไรเงี้ยก็จริงๆเรื่องพวกความนุ่มสบายอะไรเงี้ยมันมีผลนะถ้าขับคนเดียวเนี่ยบางทีเราใส่ได้เท่าไหร่เราใส่เต็มที่เลยด้วยความเป็นแบบเป็นผู้ชายเป็นวัยรุ่นเราแบบมองว่าเอ้ยเรื่องพวกนี้มันไปได้แต่ว่าเวลาเราใช้รถเราก็ต้องนึกถึงคนที่นั่งด้วยนะครับนี่สำคัญอืม
ใช่ครับ และที่สำคัญสมมุติว่าเราไปแวะทานข้าวอะครับ ข้างทางแล้วจอดรถนานๆเนี่ยครับโอ้
อืม อ่า <laughs> ใช่
อากาศ อากาศร้อน
จริงเปิดแอร์ได้
เปิดแอร์ได้
โอ้อันนี้สุดยอดมากเลย
ใช่ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดอะสมมุติถ้าเกิดเราดับรถ คุณบ๊อบบี้สังเกตไหมคุณบ๊อบบี้นั่งแล้วเบาะมันสบายครับ
อืม สบายมากครับ
วัสดุมันเป็นวัสดุที่ไม่ได้เก็บความร้อนครับไอ้ที่เรานั่งเนี่ยครับ
อ๋อ
คือมันเป็นวัสดุชื่อว่า Ultra Suede
ครับ
วัสดุเหมือนหนังกลับ แต่ไม่ใช่เขาทำมาจากพืช
ครับผม อ๋อ
รถคันนี้รักโลก ฉะนั้นเนี่ยวัสดุที่ทำมาจากเบาะเนี่ยจะไม่ใช่หนังสัตว์ครับ จะเป็นวัสดุทำมาจากพืช
อ๋อ โอ้ผมลองจับดูแล้วนึกว่าหนังสัตว์มาทำนะเพราะว่า
ครับ
มันเป็นรถพรีเมียมไงเราก็เข้าใจว่าเป็นหนังสัตว์แต่ว่าพอจับไปปุ๊บแบบเออมันเย็นสบายมันเข้ากับตัวแล้วที่สำคัญคือหลังไม่เปียกอ่ะเราใส่เสื้ออย่างเงี้ยผมใส่เสื้ออย่างเงี้ยปกติบางทีขับรถเองนั่งรถเองหลังเปียกนะครับผมอันนี้รู้สึกได้อากาศแบบนี้ตอนนี้คือตอนเที่ยงบ่ายๆสบายมากครับ
ใช่ครับ ครับ อย่างสบาย แล้วเนี่ยเรานั่งกันเนี่ยครับ
อืม
เวลาบ่าย2 โมง
อืม
ครึ่งเนี่ย
ครับ
เรานั่งในรถเรายังรู้สึกเย็นสบาย
อืม
แต่เนี่ยครับ สังเกตนะครับ หลังคากระจกนะครับ
อ๋อ อุ้ย
แต่ความร้อนมาไม่ถึงเรา
เออจริงแต่หลังคากระจกเอามือจับนี่คือรู้สึกเลยร้อน
มันมีอุ่น แต่ว่ามันจะมีวัสดุในเรื่องของกระจกเนี่ยเป็นกระจก
อ่า ครับ
UV คัตส่วนหนึ่ง
อืม
dim ในเรื่องของแสงกรองความร้อนให้อีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่ 2ส่วนที่
ครับ
3 ที่เราสัมผัสกับตรงนี้ครับ เขามีในส่วนของน้ำยา เคลือบไว้ให้เรียบร้อย
อ๋อ
ทำให้ความร้อนเนี่ยก็ยังมาไม่ถึงอีกส่วนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยมีการ support ในเรื่องของความร้อนเนี่ยทั้งหมด 3 ส่วน
ครับ
สำหรับหลังคาของเรา
คือเราจับไปเรารู้สึกเลยว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไง
ใช่
แต่ว่าตอนที่อยู่ตรงเนี้ยคือไม่รู้สึกเหมือนกับขับรถตอนเย็น
ก็ยังเย็นๆ สบายๆครับ
ใช่ไม่รู้สึกเลยนะว่าแบบเออจริงนะเราต้องปกติถ้าเวลาบ่ายสองเนี่ยเราต้องเร่งแอร์หน่อยนึง
ครับ ใช
เพื่อให้มันเย็นหรือว่าเพื่อให้อากาศข้างบนโดยเฉพาะข้างบนเนี่ยมันมาถึงตัวเราปุ๊บเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบาย
่ ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากลองเปิดครับ กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับคุณบ๊อบบี้
ว้าว
ปุ่มนี้ปุ่มเดียวกดปุ๊บ หลังคาเปลี่ยนให้ครับ
เฮ้
หลังคาใส ส่วนใหญ่บรรยากาศหลังคาแบบนี้เราจะใช้กันตอนกลางคืนครับ
อ๋อ
เพื่อแบบดื่มด่ำบรรยากาศดูท้องฟ้า ถ้าท้องฟ้าสวยมีดาวครับผม มันก็ให้ความรู้สึกปลอดโปร่ง
นี่ผมให้ดูว่า
ของการนั่ง
เห็นข้างบน
ใช่ แต่จริงๆเดี๋ยวอาจจะต้องไปลองเก็บภาพด้านหลังขึ้นมานะครับ
ได้ครับ
มันจะสวยขึ้นมาอีก เพราะว่ามันจะมีความโปร่งของท้องฟ้า
อืม
ความโปร่งของตัวรถตอนที่เรานั่ง
ครับ
มุมที่สวยที่สุดอาจจะเป็นด้านหลัง
ด้านหลัง
นั่งสบาย
อ๋อจริง
มีคนขับด้วยครับ
โอ้จริงครับ
ครับผม
คุณแท็กครับด้านนอกของตัวรถเนี่ยมันมีเรื่องรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆของ Lexus RC เนี่ย ถ้าเกิดสังเกตกับรถคันอื่นเนี่ย แตกต่างกันหนึ่งหลักเลยครับคือกระจังหน้าเนี่ยครับเขาจะปิดหมดเลย
ครับ
ด้วยความเป็น
มันไม่เหมือนคันอื่น
เอกลักษณ์ของเป็นรถไฟฟ้าครับ ปิดทั้งหมด แต่ที่สำคัญคือความสวยงาม
ครับ
ของตัวรถเนี่ย เส้นสายค่อนข้างเยอะ
อืม
มีความเฉียบคมเส้นสายมิติสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของลายเส้น aerodynamic พวกนี้ครับ
ครับ
มิติของการถ่ายรูปเนี่ย จะมีมิติมีมุมต่างๆ ให้เราได้ถ่ายเยอะครับ
อืม เล่นขอบเล่นมุมเยอะมาก
ใช่ครับ ไล่มาด้านหลังครับผม มุมนี้จะเป็นอีกหนึ่งมุมครับ ที่ลูกค้ามองแล้วรู้สึกว่าสะดุดตาเพราะจะมีการลาดลงมาครับของหลังคา
อืม
แล้วก็ปัดขึ้นมาหนึ่งปุ๊บเป็นเส้นสายมุมด้านข้าง
อ๋อ
มองมาปุ๊บเนี่ย มีความเพรียวยาว
ครับ แล้วก็ยอดฮิตเลยนะตอนนี้ก็คือไฟ
ไฟ
ยาวทั้งแถว
light bar ครับผม
อืม
ตรงนี้ และปิดท้ายด้วยโลโก้ Lexus ครับผม รูปแบบอักษรครับผม
แน่นอน ก็วันนี้ครับได้มาลองรถ Lexus นะครับกับคุณแท็กนะครับแท็ก Lexus ก็ ดีมากๆนะครับศูนย์อีกทีนะครับขอย้ำเรื่องศูนย์อีกทีว่าประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับเราสามารถลองได้ที่
Lexus กรุงเทพตรง Rama 9 ครับ
ครับยังไงเนี่ยคือถ้าคุณสนใจรถแนวนี้นะครับโดยเฉพาะตัว EV เนี่ยผมลองแล้วคือประทับใจมากเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับมันตอบโจทย์สำหรับชีวิตปัจจุบันแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยก็มีสมรรถนะที่เรียกว่าดีนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแท็กมากเลยครับผมที่พามาแนะนำนะครับผม Lexus EV คันนี้นะครับโอเคขอบคุณคุณแท็กครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณบี้สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณคร
สวัสัดีครับ
บ หลังจากที่ได้ลองนะครับ Lexus EV ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่า โอ้ เขาทำมานี่คือเป็นรถใช้งานประจำวันได้ดีนะครับผมแต่ในแง่ของเดินทางไกลระยะทางใช้หลายวันใช้ไกลๆมากๆก็อาจจะต้องคำนวณถึงเรื่องของจุดชาร์จต่างๆนิดนึงครับแต่ในเรื่องของการใช้งานประจำวันเนี่ยดีมากๆรวมถึงการจอดรถทิ้งไว้แล้วก็เปิดแอร์อันนี้คือแบบเป็นจุดที่เรียกว่ารถสันดาปทั่วไปนี่คือทำไม่ได้เลยนะครับ แล้วเทคโนโลยีต่างๆนะครับทำออกมาใช้งานจริงได้ดีมากขึ้นวันนี้ขอบคุณ Lexus Rama 9 และขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย